วันนี้ฉันจะเล่นเป็น Imeaorn ข้างใน Creatures of Sonaria ฉันดีจะตัวนี้เป็นเอจ1,100กับตัวนี้เดี๋ยวจะไม่ customize เพราะว่า customize ไม่ได้ โอเค เริ่มอยู่ใน jungle เริ่มอยู่ใน jungle โอเค สิ่งที่ฉันอยากทำคือไม่ตาย มีพีเตน baby ตัวนี้แต่ว่า โอเคจะไปทำอะไร เขาแค่กำลังสไลด์มาหาฉัน เออ เออเออโอโอโอ โอ no โอโอ โอเค โอเค ต้องทำใหม่ โอเค เราแค่อยากคิด เราแค่อยากให้ไม่ ตายอีกทีหนึ่ง โอเคพยายามทำอีกทีหนึ่งโอเค Imeaorn yippee โอเค กับ Imeaorn ฉัน โอเค spawn ตรงนี้ไม่ดี โอเค มันดี มันดี โอเค มันมีตัวใหญ่ตรงนั้น ตัว candle ตัวนั้น นั่นก็ไม่อยากไป ฉันแค่กำลัง โอเค น่าจะควรไปหาที่ไหนที่แบบได้หาและน้ำได้ด้วย โอเค เดินไป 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 เดิน
สาเหตุครับ
เดินไปมา โอเค
ไม่มีสาเหตุอะไร
น่าจะไปที่ Central Rock Faces
ป่วยสะสมและ
แต่ว่ามันมีคนเยอะตรงนั้นตลอดนั้นก็อาจจะตายก็ได้
ป่วย แต่ว่าจริงๆไม่ได้ป่วย
อ๋อ ใช่ แล้วก็ถ้าฉันตาย3ทีวิดีโอเดี๋ยวจะจบ โอเค มันมีชดชิลี่เยอะ ฉันน่าจะไม่อยากไปหาเขา ทะเลาะกันนะแต่ว่า เอ๊ะ ชดชิลี่มันไม่แบบแข็งแรงเท่านั้นก็ อาจจะแค่เข้าไปตีได้ ชดชิลี่แค่เหมือนแบบ mosquito เอา โอเค no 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 โอเค เขาอาจจะฆ่าฉันก็ได้ถ้าเขาฉันมี HP น้อยมาก อันนี้ฉันก็ต้องไปซ่อนตรงไหน แค่ต้องรอให้ HP regen กำลัง เห็นพวกโซเชียลิสตรงนั้น อันนี้โดนฆ่าง่ายตอนที่มันเป็นเบบีเพราะว่าฉันเคยเล่น แล้วก็ฉันตายตลอดตอนที่ฉันเล่นเป็นตัวนี้ โอเคเข้าในพวกถ้ำนั้น เข้าในถ้ำอันนี้ ฉันเรียกเข้าในถ้ำอันนี้เพราะมันปลอดภัย แล้วก็มันน่าจะไม่มีอะไรเข้ามาตีฉันได้ โอเคเดินออกไป กำลังฮิวอยู่นั้นก็ ยังโดนหนึ่งช็อตใบหลายอย่างได้ โอเค อายุ7แล้ว น่าจะต้องการเชียร์เด็ดบัฟนั้นก็ต้องไปหาเบอร์รี่ แล้วก็ฉันรู้ว่ามันมีเบอร์รี่ที่ OA แต่ว่ามันน่าแต่ว่ามันมีคนเยอะที่นั่นก็เขาอาจจะแค่ฆ่าฉันก็ได้ นั่นก็ฉันอยากให้มันไม่มีใครเลยที่ OA นั่นก็เขาไม่ฆ่าฉันนั่นก็เขาจะไม่ฆ่าฉันได้ ดู map โอเค มันไม่มีอะไรตรงนั้น แล้วก็ฉันเห็นเบอร์รี่บน map โอเค ต้องดมก่อน คนอาจจะแค่ ปีบ ไม่มีใคร โอเคไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครโอเคมันปลอดภัยเพื่อกินเบอร์รี่พวกนี้ และดื่มน้ำ โอเค ได้เชียร์เด็ดแล้วน้ำมันดีน้ำมันดีโอเคดื่มน้ำดื่มน้ำ ฉันเห็นอะไรบินออกนั่นก็มันอาจจะกลับมาแล้วก็ฆ่าฉันก็ได้นั่นก็ฉันต้องวิ่งไปวิ่งไป โอเคได้อันนี้กับอันนี้ ยี่บี เดี๋ยวขอแค่ดู stat แบบนึงอ่ะ โอเค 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 เดินไปเดินมา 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 โอเคฉันกำลังดีอยู่ ยึดโอเคคือมันบอกสิ่งนี้โอเค คนไปไหนต่อ ฉันน่าจะแค่แบบไปซ่อนที่ไหน มันก็ไม่มีใครมาเจอฉันแล้วก็ฆ่าฉันได้ ไปตรงไหนได้เนี่ย ไปตรงไหนได้เนี่ย Oh no, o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 h no. ไม่ใช่ No. โอเคโอเคฉันอาจนี่อาจจะบอกว่าชีแต่ว่าฉันจะใช้ แค่หนึ่งอันแค่หนึ่งอัน เพราะว่าเธอน่ะ เพราะว่าถ้าเธอ โดนฆ่าเธอน่าจะไม่ชอบด้วย นี่โอเค แต่มันต้องดู ability ของตัวนี้ก่อน มันแค่มี ambush อย่างเดียว ยังไม่ดี โอเค HP จะ แค่1,000โอเค no อันนี้มันไม่ อันนี้มันแค่มี1,000 HP นี่คือนี่ยังไม่โตถึง100แต่ว่า มันแค่เป็นทีนมันก็ทำไม มันแค่มี1,000 HP มันน่าจะควรมีมากกว่านั้น นี่คือตรงที่ฉันโดนฆ่า ใช่เป็นตัวยูริแมช ฉันไม่ได้รู้ว่ามันฉันไม่เห็นมันแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไร ตอนที่ฉันเล่นอยู่แต่ว่าฉันรู้ว่านั่นคือยูริแมช เคยคาร์โบเลดี้ตัวนั้นมันกำลังไปว่ายน้ำนี่มันน่าจะปลอดภัย แค่อยู่ตรงนั้นนะ น่าจะต้องการเชียร์บัฟจากเบอร์รี่ กัน เชียร์บัฟจากอันนี้ เดี๋ยวฉันแค่กินไม่ได้ ฉันแค่จะดู damage ฉัน ว่า ยก100 2ไม่มันเป็น200มันเป็น200อันนี้ให้เชียร์บัฟได้ด้วยในวันยี่ปี ขอบคุณเพื่อฟรีเชียร์บัฟ ฉันทำ ว่า โอเคตัวนี้น่าจะไม่ได้ค่อยดี แต่ว่าเอ๊ะ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา โอเคจะ ไปทำอะไร น่าจะไปตรงที่ map expansion I'm just gonna get แค่จะไปดูอะไรก็ไม่รู้ ฉันอยากได้ตัวนี้มันคูล โอเค โอเค cool cool มันแปลกที่ฉันแค่มี 1,000 HP 1,500 HP มันแปลกที่ฉันแค่มีเท่านั้น อ๋อ นั่นไงตัวนั่นไงนั่นน่าจะเป็นตัวที่ฆ่าฉัน ตัวยูริแมช ยูริแมช จะ นี่ น่าจะเพิ่งจะปอนเข้ามา เอ๊ะกลับมาตัว เธอฆ่าฉันนะก็ฉันจะฆ่าเธอ โอเค mission อีกกัน mission ใหม่อันนี้เดี๋ยวจะฆ่ายูริแมชตัวนี้ ตัวนี้คือตัว Easter Exclusive มันแค่กำลังว่ายน้ำอยู่ ฉันคิดว่าน้ำนี่จะป้องกันมัน มันหนี มันหนีโอเค อย่าออกจากน้ำมันหนี นี่นั่นมันคืออะไรนั่นน่าจะแค่เป็นแคเตอร์โล อ๋อแค่ว่ายน้ำแบบยากเพื่อตัวของท่าน
อ๋อที่มันวิ่งไปช่วยแฮปปี้นี่ก็คือ
นั่นคือคเตโร่ ถ้าไม่เทวิบหรอฉันไม่ได้รู้อันนั้น ฉันจะขยับ เออ โอ้โห
อ้าวแล้วลงน้ำทำไม
ไม่มันแค่มันอี ฉันโทรแค่ยาก
อ๋อ
อี โอเคแต่ว่า ฉันใส่รู้ว่าถ้าฉันตาย3ทีฉันเนี่ยจบวิดีโอแล้วก็ฉันตาย3ทีแล้ว งั้นก็บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
Like and subscribe to TanPlaysGames Channel.